คอมเมนต์ว่า หลังจากตีเสือเสร็จให้มาตีนกต่อ ผมเลยทำการมาตีนกต่อเลยครับผม จุดที่นกเกิดนั้นอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเรียบร้อย กระตุกนะเนี่ยกระตุกนะเนี่ยกระตุกนะเนี่ย โอเค นี่เราสาย damage จะไปตีนกกันนกสองตัว ลุย ไปเลย go นกสองตัวเวล120ทุบ ฮิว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  เอาละ ยึบ เราเล็งทีละตัวยากเหมือนกันนะเนี่ย ยึบเจ็ดตัว นั่นแหละ อันตี้ โจ โจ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  หิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อนหิวเลือดเพิ่มเกาะ ยิงทูบไอ้เย่ เป็นตัว โอ้ damage แรงเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ก่อนไม่ไหว ไอ้น้อง ทุบ ไอ้เย่ เอา ตีปี้ตีปี้ เสร็จละตีปี้อย่างเงี้ยตีปี้ อ้าวตีใหม่ไม่ใช่ตีปีอันนี้ตีใหม่ นี่บ้าอะไรวัยรุ่น เอาละไม่เป็นไรตัวเดียว ยึบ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 โอ้โห อันนี้พลาดเองอันนี้พลาดเอง ชึบ ไอ้เหี้ย ฮิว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  ผมขออนุญาตทุบนะเพราะมันเสียเวลา ชุบ ไอ้เน่จะได้ตีเร็วขึ้น นี่ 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 นี่สวนผักผลไม้สวนผักผลไม้ เรียบร้อย เห็นไหมตีนกมัน ก็ถามว่าตีง่ายมันก็ตายแค่หนึ่งตัวบอกว่าตีง่ายคงไม่ได้เนาะ <laughs> ใช่ นะครับเรียบร้อยแล้วตีนก ชิวๆแล้วส่วน map มันจะอยู่ map ข้างล่างนี้ นี่ ข้างล่างตรงนี้ ใช่ เป็น map ข้างล่าง ข้างๆเสาทางขวานี่แหละ เพราะงั้น ถ้าอยากไปตีก็ไปตีกันเลย ลุยสู้ๆแต่ว่า เอาเลือดไปเยอะๆก็ดีเพราะว่ามัน damage มันแรงเอาเรื่องอยู่เมื่อกี้โดนฟาดแต่ละทีก็คือ ม่องไป คือถ้าตีเพลินอะถ้าตีแบบเพลินๆนะก็อาจจะเรียบร้อยไปเลยเมื่อกี้ ใช่ แล้วก็ฟาร์มเรื่อยๆเพราะ echo มัน บางครั้งมันหา echo stat ไม่ค่อย แบบตรงตามเป้าอย่างเช่นแบบหา damage ล้วนอย่างเงี้ย critical อย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ใช่ เพราะงั้น ฟาร์มไปเรื่อยๆสู้ๆเฮ้ยเป็นกำลังใจให้ ชอบอะไรช่วยคอมเมนต์หรือกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ไปละบ๊ายบาย